เสียงวิงวอน อ่อนหวาน ขอทาน ศรัทธา แฟนเก่าใหม่ ได้ มา ตั้งตาชมใกล้ๆน้องอัง คนนี้ ยังไม่มีที่หมายอยากรู้จัก ฝากใจ กับหญิงชายทั่วกัน แฟนถิ่นจีน ไทย เหนือใต้สายอีสานอนุรักษ์ศิลป์โบราณสืบลูกหลาน ไทยแลนด์ฝากลิเกรุ่นหลัง ไว้ในฝั่งใจ แฟนตัวตายตัวแทนอย่ามองอังแสนต่ำซ้ำขอบพระคุณนะครับผม
และขอบคุณรางวัลน้ำใจให้กับน้องอังไกรลาศ
ขอบพระคุณมากๆครับ ดังแล้วไม่เลิง เริงรา เอิงนึก เอิงนึก นึก เอิงนึก ดังแล้วไม่เลิง เริงราลืมชะตา ต้อยต่ำผู้ชูชู อุปถัมภ์ ไม่มองข้ามยามคนโลกเหงา เศร้าโศกกล่อมโลกให้โศกล้น คุณค่าประชาชนจดจำจน สิ้นใจ แฟนทุกท่าน เหมือนจันทราจากฟ้า ข้าฝัน โท นายไกรลาดนั้นรอดวงจันทร์ หวานใจ ส่องแสงเจอจ้า ชายตา มองกระต่ายอ่อนแฟนแสนอ่อนใจ เหมือนกระต่ายอ่อนจันทร์
อย่าลืมอย่าพลาดวันที่ 10 พฤษภาพบกันบ้านหนองไผ่นะครับอำเภอขามสแกแสงต่อด้วยวันที่ 11 นะวัดเมืองคง พฤษภาจ้า ปรบมือหน่อยจ้า ติดตามมาด้วยนะครับน้องไอซ์กตัญญูบรรจงศิลป์
ขอบพระคุณ สวัสดีครับ
น้องอาร์มเกรดเอบรรจงศิลป์นะฮะพร้อมกับน้องภูกับตันบรรจงศิลป์ปรบมือต้อนรับดังๆหน่อยจ้า
หลหล
อีกสักครู่พบกับน้องเงียบย้อย
สิบนิ้ววันเธอ ผมขอก้มกราบ ท่านคณะเจ้าภาพคืนนี้ อีกทั้งผู้ชม น้ำใจดี ให้ท่าน มั่งมีสุขแสน ผมลืมหมูยอลูกท้อลูกยีลืมทั้งเส้นหมี่ฝากแม่ อีกทั้งของไทย ผ้าไหมแท้ ลืมทั้งผ้าแพรหมูแผ่น สิบนิ้ววันทา กราบทั่วทุกทิศ ทั้งญาติมิตร มากมายจะร้องตั้งจิตให้แฟนติดใจ ช่วยเชียร์สินไทย ขึ้นแทน ผมนี้ไม่ลืมปลื้มรัก เอาตัวมาฝากมาฟัง คุณแม่เจ้าขา เมตตาน้องอังเชียร์ให้หนูดังทั่วแคว้น รอยยิ้มปริมปริมที่ริมฝีปากมาเป็ นของฝากแฟนๆ
ขอบคุณนะครับ รักอามสักนิดคิดเวทนา ขอเพียงเมตตาเติมต่อ ผิดพลาดอภัยให้กันพอ จะไม่ตัดพอก่อนเพน รางวัล ที่ให้ผมมา10 นิ้ววันทาตอบแทน
มาเปิดประตู รักผู้ กับตัน วอนแฟนช่วยเดิน ให้ดี
ขอบคุณนะครับ
โปรดเวทนา ปราณี รักผม คนนี้ ให้แน่น ฝันที่วาดไว้ขอให้สมหวัง อยากมีชื่อดัง ทั่วแด
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับผม
น
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอโนนสูงทุกท่านเลยนะครับผมยังไงก็อยู่ชมอยู่เชียร์ให้ถึงรุ่งเช้าเลยนะครับแม่ขอบคุณรางวัลน้ำใจแล้วก็ของฝากจากพี่แอนบ้านหลุมข้าวด้วยนะครับผมขอบคุณ
น้องอาร์ม
น้องไอซ์กตัญญูน้อง อัง
ครับ
ไกรราช
โอเคครับผม
รางวัลออนไลน์ครับ
ครับผม
ขอบคุณนะครับผม
ขอบพระคุณนะครับผมนี่วันนี้แฟนคลับ บินจากต่างประเทศมาดูลิเกกล้วยหอมครั้งแรกบอกว่าติดใจเลย ถ้ามีโอกาสจ้างไปดูเล่นๆที่บ้านได้นะครับผม ขอจับมือหน่อยได้ครับผม
ขอบคุณรางวัล
ได้ครับจากพี่ฝน
ขอบคุณนะครับผม
ขอบพระคุณมากๆนะครับผมขอบพระคุณรางวัลน้ำใจจากทุกท่านเลยนะครับ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณรางวัลออนไลน์จากพี่สาวครัวพันไม้รีสอร์ทอำเภอคงด้วยนะครับผมแล้วก็คุณแม่รำพึงนะครับผมจากพัทยานะครับผม
ครับผมขอบพระคุณรางวัลจาก พี่สาวนะครับครัวพันไม้แล้วก็แม่รำพึงนะครับผมขอให้เจ้าของทุกท่านเจ้าของรางวัลทุกท่านนะครับผมขอให้มีเงินเต็มห้องมีทองเต็มหาบขอให้ถูกโฉลกกับโชคลาภแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับผม
ครับผมขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะครับผม
ขอบพระคุณท่านเจ้าภาพนะครับผมที่หามาในวันนี้อุ้ยเห็นคนเยอะน้ำตาจะไหลครับ
ตื่นเต้นจริงๆ
คนแน่นเลย ไม่ใช่อะไรที่น้ำตาจะไหลนะหายใจไม่ออก คนเยอะมากๆเลยดีใจมากๆนะครับผม
ขอบคุณนะครับผมหวังว่าปีหน้าคงได้มาอีกเนาะแม่เนาะ
ครับผม
นักเขตมะกรุงแห่งนี้ตัวของผมครับให้ชื่ออยู่แล้วว่ากตัญญูครับแม่
ผมไกรลาศครับ
ส่วนผมเกรดเอครับ
ผมกัปตันครับ
เราทั้งสี่คนเนี่ยเป็นลูกน้องของเสียบัณฑิต ลง
น้องอาร์มยิ้มสวยๆให้แม่ๆดูหน่อยสิน้องอาร์มออกมาชอบหน้าบึ้งหน้านิ่งเลยเขาอยากดูน้องอาร์มยิ้ม เดี๋ยวรับรางวัลเสร็จแล้วยิ้มให้แม่ๆดูสักทีหนึ่ง
อ่ะหอมแก้มนะจุ๊บโอเค
ถูกใจ น้องอาร์มยืนตรงนี้ก่อนยืนตรงนี้ก่อน
อ่ะยิ้มยิ้ม
หนึ่งสองสามยิ
โอ้
ม ใจละลายกันทั้งนนสูง บอกแล้ว
เราทั้งสี่คนเนี่ยเป็นลูกน้องของเสียบัณฑิตครับแม่
ครับผม
ในทุกๆวันเนี่ยพวกเราเนี่ยจะต้องออกติดตามเสีย
ใช่ครับ
ไม่ว่าเสียไปไหนเนี่ย
พวกเราก็ไปด้วย
เสียไปกินข้าว
เราก็ไปกินด้วย
เสียไปซื้อของ
เราก็ไปซื้อด้วยครับ
เสียไปเข้าห้องน้ำ
เราก็ไป
จะไปดูของเสียเหรอ
ไม่ได้นะสิ
อ๋อคิดว่าจะเข้าไปถือช่วยเสีย
เห็นมาแล้วเหรอว่าขนาดไหนถึงต้องไปช่วยถือ
เห็นมาแล้วไปฉี่อยู่ข้างเต็นท์เมื่อกี้
เอาเป็นยังไงล่ะ ใหญ่ใช่ไหม โรคจิตนะเนี่ยเราเนี่ยวันนี้เนี่ยเสียเนี่ยโทรมาบอกว่าให้พวกเราเนี่ยไปหาอย่าได้อยู่ช้าเลยรีบไปกันเลยซะดีกว่า
เขาว่าสุขเมืองฝ่ามีแต่แดดกับฝน สุขเมืองคน กินเหล้าแล้วก็พอ ขอเสียงคนมักมวนในเล ลุกขึ้นโยนลุกขึ้นยอดลุกขึ้นฟอดน้ำกันเด้อแม่เด้อ เที่ยว พาพี่น้องไปเที่ยวบ้านน้องหอยเด้อเที่ยว
ลุกขึ้นฟอดน้ำกันเด้อ จักที่ฟอดจังใดนอกคนหลายคักโหด เอานั่งฟอดนั่งฟอด น้องคนเกษตรวิสัยไอ้พนมไพรก็ใกล้กันจากกันหน่อย งานแข่งเรือบ้านน้องหอย งานแข่งเรือบรรนองหอยน้ำเชียร์อยู่บนบนคอยปีพายอย่างอายถึงทาง เรือลำที่มวนลายน้ำมองพี่พายทุกลำแล่นมา มีลำเดียวสะดุดตา มีลำเดียวสะดุดตานึกสนแต่น้องไม่กล้าจะไปทักทายพวกเธอ
เป็นกำลังใจให้ขอให้พี่ได้รางวัลที่หนึ่งมาเงิน ถ้าแพ้เป็นลมแง่แง่เสียเกินอยากสบตานึกอายเขามองเพลินอยากสบตา นึกอายเขามองเพลินๆดูกันเนิ่นๆดูนานๆไปเว้า กัน
ขอบคุณรางวัลจากแม่สมพรอำเภอพงนะคะ
เมื่อแข่งเรือน้องอดกลั้น น้องอดกลั้นมันเก่งหลายยานสิเมื่อยสื่อบักเลื่อยบักม่วงบักโมพงฝากพี่ชายเชียร์จนหอบตอนบ่ายนุ่มที่พายอย่าแพ้เด้อ อย่าแพ้เด้อนุ่มที่พายอย่าแพ้เด้อ
อายอย่าเพลอย่ำเรือจะเข้าแข่งขัน อายอย่าเพลอย่ำเรือจะเข้าแข่งขันรวมแรงกัดฟันทุกคนต้องเอาธงไทย
กัดใจกัดฟันกัดแขวกัดใจกัดฟันกัดแขว ยังสอนเขาลิ้นละพี่หวังดีขอเตือนในอายเขาพาแรงจากไม่แต่เชียงใหม่เป็นเรือคุณพี่ที่สามสี่เป็นเรือพื้นทางชายสู่พื้นแผ่นดินกู แผ่นดินกู เออ
สวยสวยพ่อแม่พี่น้องฟังสอนว่าจังใดน้อเสียว
เขาว่าน้องแต่เป็นห่วงต้นบักเบอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์เป็นอย่างนอกมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอันนี้ก็ว่าสวย ขอบคุณนะครับ ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นนายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องนี่เจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายเราอ้ายบ่มา
บางทีสิ่งน้องก็ยังตามหาเที่ยวไปทั้งชิงชาก็ยังแนมหา บ่พอเจ็บใจหลายเทจนว่ายังเสนำตะแก่นเที่ยวรอผักบ่ใหญ่พัดมาพออายมารอ ผู้ใดน้อ อยู่ข้างเด็กเดิม นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึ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 ง
ตกตะลึงอายนี่คูแล้วคูแล้วไอ้คูแล้วคูแล้วใจเอ้ยแปวให้บ่เศร้าตกใจเราเขามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างดึงดึงตกตะลึงน้องมายืนเกิดแต่ย่านนั้นเจอบ่เห็นอาย บ่เห็นอาย เออ ขอบคุณรางวัลน้ำใจแล้วก็ เบียร์สิงห์จากแม่ตาแล้วก็แม่ตุ้มด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับผม ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องนี่เจ็บใจหลายแต่เศร้าจนตายเราอ้ายก็มาบางทีพี่น้องก็อยากตามหาเดี๋ยวไปทั้งชิงชาก็ยังแนมหาโอ้ เจ็บใจหลายเด้จนมายังเสน้ำตะแกนจนอก็อยากกินพัดมาพออายมารอ ผู้ใดน้อ อยู่ข้างเด็กนั่นผู้ใดน้ออยู่ข้างเด้งดึง นัดเกฟังพูดบ่ แม่นเกเจ้า นัดเกอยู่ข้างสไลเดอร์นัดเกอยู่ข้างสไลเดอร์ใครมันเจออยู่ข้างเด้งดึงโยเด้งดึงโยเด้งดึงโยเด้งดึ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 ง อะเด้งดึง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  ตกตะลึงอายมีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วใจเอ้ยแปวให้บ่เศร้าตกใจเราเขามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมายืนเกิดถ้าได้จะเจอบ่เห็นอาย บ่เห็นอาย ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากทุกท่านเลยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าภาพด้วยนะครับผมที่ติดต่อลิเกกล้วยหอมบรรจงศิลป์มาในวันนี้นะครับผมยังไงก็ขอให้อยู่แดงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขผู้สุขคนเด้อครับผม ส่วนตัวจักบาทนะครับขอบคุณขอบคุณครับผมขอบพระคุณความรักความเมตตานะครับผม ไม่อยู่ช้ารีบไปหาเสียบัณฑิตซะดีกว่าปะ
เราก็เจ้าหน้าที่เคารพรัก และแล้วเราลูกน้องของเสียบัณฑิตครับมุ่งหน้าเดินทาง เพื่อต้องการไปหาผู้เป็นเจ้านาย เราก็ทุกชมที่เคารพรักณช่วงเวลาต่อจากนี้ก่อนนำพาท่านผู้ชมพบกับผลงาน